เผยดวงชะตา ญดานริลญา-ดาราหนุ่มคนดัง มีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ไหม เคมีเคใจจนถูกแฟนๆจับจิ้นสำหรับนางเอกสาวญดานริลญา กับดาราหนุ่มสุดฮอต จีสุดที่รัก ซึ่งก่อนหน้านี้ทั้งคู่ก็เคยมีผลงานร่วมกัน และมีเจอกันอีกครั้งในรายการตีท้ายครัว เทปเมื่อวันที่ เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา โดยหนุ่มจีได้มาเป็นแขกรับเชิญเปิดบ้านของสาวญดาที่อยู่กับคุณแม่ ซึ่งคุณแม่ของสาวญดาทำอาชีพเปิดไพ่ดูดวง มีบางช่วงหนุ่มจีสับไพ่เพื่อให้คุณแม่ดูดวงให้ จีเป็นไปได้ไหมว่าเราจะกลับมาได้ร่วมงานกันอีก แม่ไม่เอาสิ เรื่องนี้ไม่ถาม โอภักจิรา พิธีกร พูดขึ้นมามีโอกาสได้พัฒนาความสัมพันธ์ แม่ จากพี่น้องเป็นอย่างอื่นได้ไหมคะ หรือเขามีแฟนแล้ว จีแน่ใจหรือเปล่าลูก ถ้าออกอากาศไปแล้วไม่ดราม่านะ จีโสดสนิทสิทธิ์สายหน้าครับแม่ ผมกับญดาพอจะมีโอกาสไหมครับแม่ แม่ ตอนนี้ไม่คิด ตอนนี้อาจจะเป็นเรื่องของการร่วมงาน แล้วแต่ไพ่ในแพลนข้างหน้า จะมีโอกาสได้กลับมาร่วมงานกันอีกด้วย มันจะเป็นในเรื่องของความคิด